สวัสดีครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอามือนี่ก็ได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าละพี่น้อง ต้มปลาดุก ปลาดุกหน่อยพี่น้อง ซาวน้ำปลาร้า ปลาดุกหน่อย กำลังใส่พอดีกินพอดีงามๆเลยพี่น้องบ่ใหญ่บ่น้อยพอดีพอดีงามๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวพี่น้องเอา มาแซ่บๆกันบ่ว่าอยู่ในประเทศต่างประเทศเอาพี่น้องก่อนสิลงมือก็ฝากพี่น้องกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้ออย่าฝ่าเลี่ยนปัดผ่านเลี่ยนผ่านเด้อพี่น้อง จุด ให้กำลังใจกันสักก่อนพี่น้องเอามาพี่น้องลงมือนำกันลงมือแซ่บๆกันพี่น้องคำแรกเพื่อพี่เพื่อน้องสุขสุขคนที่เก่าแล้วพี่น้องเอาน้ำ ปลาดุกหน่อยตัวผมอีกกินพี่น้อง อืม หลุดมือตบๆพี่น้องเอ้ย อืม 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 อืมหักกระดาษพี่น้อง อืม นัวครับพี่น้อง อืมจัดจานครับพี่น้องลูกโดด อ่า อืม ขี้มูกแตกขี้มูกแตกเลยพี่น้องแซ่บครับ อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บขี้มูกย่างขี้มูกย่างเลย สุดยอด น้ำต้มนัวครับพี่น้องอืม